สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณลูกจะพามาดูนะคะกระเป๋าวินเทจที่ฮอตที่สุดในปีนี้นะคะ ใครไม่มีเนี่ยถือว่าเชยมากๆเลยค่ะ กระเป๋าวินเทจที่ฮอตที่สุดในปีนี้นะคะ คือยอดขายร้านเราเนี่ยถล่มทลายมากทุกคนค่ะ ก็ถ้านับนับตั้งแต่ต้นปีนะ ก็จะมีประมาณ สามสิบ กว่าใบได้นะคะ ถือว่าเป็นรุ่นที่ฮอตแบบฮอตมากๆในปีนี้เลย มาดูกันเลยว่า กระเป๋าที่ฮอตที่สุดในปีนี้เนี่ยคือใบไหนนะคะแทนแทนแทนนี่ตัวนี้นะคะคือรุ่นหลุยส์วิกตองนะคะไซส์หรือว่า City นะคะไซส์ เอ็ม เอ็ม นะคะ คือตัวนี้เนี่ยมันจะมีรุ่นนี้น้องจะเป็นวินเทจนะคะ จะมีด้วยกัน สาม ไซส์นะคะ พี เอ็ม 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 แล้วก็ จี เอ็ม นะคะ ส่วนไซส์ที่ฮอตที่สุดในปีนี้นะคะ ก็คือไซส์ เอ็ม เอ็ม นะคะ หรือว่าไซส์ medium นั่นเองเนาะ ตัวนี้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วอ่ะน้องถูกวางจำหน่ายนะคะ ตั้งแต่ปีอันนี้ไม่แน่ใจว่าทางแบรนด์หลุยส์วิตตองเนี่ยเขาผลิตปีไหนบ้างนะคะ แต่จากเท่าที่ขายเนาะจะมีปี ศูนย์สอง ถึงปี ศูนย์สี่ นะคะ แล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ถูก recollection ออกมาใหม่นะคะ จากทางแบรนด์หลุยส์วิตตองในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งจะบอกว่ามีวางจำหน่ายน้อยมากและที่สำคัญตอนนี้ทั้งในช็อปแล้วก็ในเว็บไซต์นะคะ ไม่มีของให้ซื้อแล้วนะคะสำหรับมือหนึ่งเนาะทำให้ ตัววินเทจตัวนี้นะคะ ราคาขึ้นแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างนะคะ แล้วก็สไตล์ของน้องนะคะ รอบๆก่อนเนาะเอาแบบว่ารีวิวคร่าวๆก่อนนะคะว่าน้องเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะ มีการใช้งานช่องไหนได้บ้างเนาะแล้วก็ใช้งานยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้เลยนะคะจะเป็นไซส์ เอ็ม เอ็ม เนาะไซส์ที่ยอดฮิตที่สุดเลยนะคะ ความกว้างของน้องก็จะประมาณ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ สายเป็นสาย shoulder ค่ะ เป็นสายขึ้นไหล่เนาะ แล้วก็จะมีซิปหน้าตรงนี้หนึ่งซิปนะคะ ใบนี้ถือว่าสภาพแบบดีมากๆเลยนะทุกคน ตัวนี้เป็นสภาพที่แบบ อันนี้คือของที่ลูกค้าฝากหานะคะ ฝากออเดอร์เนาะ แล้วเราคือจัดมาให้ลูกค้าแบบอ่า like new เลย ลูกค้าขอแบบราคาไม่เกี่ยงแต่ขอแบบสวยๆเลยนะคะ เราจัดให้ลูกค้า ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ อย่างที่บอกว่ามันฮอตมากจริงๆทุกคนนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ น้องจะมีซิปด้านหน้าหนึ่งซิป แล้วก็จะเป็นซิปด้านบนเนาะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็มาในแบบสภาพแบบสวยแบบนี้เลยอะ่ะ ใกล้เคียงคือมือหนึ่งมากๆเลยนะ เป็นความภาคภูมิใจของร้านเลยอะ่ะ ที่แบบว่าหาได้สภาพนี้นะคะ ไปเรามาเปิดด้านในให้ชม ด้านในก็จะเป็นซับในหนังแบบหลุยส์วิตตองเขาเลยนะคะ แบบนี้นี่นะ แล้วก็จะมีช่อง เล็กๆให้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์เล็กๆแบบนี้นะคะ อีกสองช่องเนาะ โดยรวมอ่ะถือว่าใส่ของได้เยอะมากเลยนะทุกคน เพราะว่าคือน้องมีความกว้างตรงก้นใช่ไหมคะ แล้วก็ความยาวเนี่ยความกว้างของของหน้ากระเป๋าเนี่ยก็กำลังพอดี สิบเอ็ด นิ้วถือว่าใส่ของได้ครบเลยนะคะเนาะสำหรับไซส์ที่แบบผู้หญิงใช้นะคะ ส่วนการใช้งานเนี่ยน้องก็จะเป็นแบบขึ้นไหล่แบบนี้นะคะ และที่สำคัญนะ คือใช้งานได้ง่ายมาก เดี๋ยวจะเอา reference ให้ดูว่าแต่งตัวง่ายมากนะคะ reference แบบนี้นะคะ ตามที่ทุกคนเห็นเลยเนาะ จะบอกว่ามันฮอตแบบฮอตมากจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือแต่งตัวง่าย เป็นลาย monogram ที่ใช้ง่ายสุดๆเลยนะคะ มากกว่านั้นคือใส่ของจุของได้เยอะมากๆเลยตัวนี้ ในเรื่องของการใช้งานนะ คุณลูกว่าให้คะแนนที่สิบเต็มเลย เพราะว่ามีขนาดที่ไม่ใหญ่มากเนาะ แล้วก็ใส่ของได้ครบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าน้องซิเต้ตัวนี้เนี่ยใส่ของอะไรได้บ้างเนาะ แล้วพื้นที่เหลือๆเนี่ยถ้าใส่ของแบบจุกๆแล้วเนี่ยพื้นที่ยังเหลืออีกไหมนะคะ เผื่อการตัดสินใจของแต่ละคนเนาะว่าเออถ้าเป็นสายแบกหรือว่าสายของเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะตัดสินใจซื้อใบนี้ดีไหม เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ของลงไปนะคะ จะดูว่าน้องเนี่ยจุได้มากขนาดไหนนะคะ
เลยนะคะก็คือแว่นตาเนาะ อย่างที่สองนะคะ เป็นเครื่องสำอางเนาะแป้งนะคะ blush on ค่ะนิดหน่อยนะคะ ลิปสติกสองแท่งนะคะ อืม แล้วก็กระเป๋าสตางค์นะคะ กระเป๋าใส่เหรียญค่ะ นี่นะคะ power bank ค่ะ ขาตั้งกล้องเนาะเผื่อใครเป็นแบบสายเซลฟี่นะคะ
ของที่จุนะคะ ถือว่าเยอะมากพอสมควรเลยนะ แต่ว่าน้องก็คือยังเหลือที่ด้านในนะคะ ไว้ให้ใส่ของอีกจุกจิกนะคะ ได้อยู่ประมาณแบบ สองสาม อย่างอะนะคะ แล้วคือตัวนี้ที่สำคัญนะที่เราชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือการที่เราอะสะพายแล้วอะเนี่ยนะคะสำหรับเราแบบใส่ของแบบหนักๆแบบนี้สะพายแล้วคือกระเป๋ามันอยู่ทรงมันไม่ย้วยไม่ยวบนะคะ ก็คือทรงสวยมากๆเลยนะคะ ถือว่าการใช้งานให้สิบความสวยให้สิบแล้วก็ความจุของให้สิบเลยนะคะสำหรับใบนี้ใครที่ยังไม่มีนะคะ รีบตัดสินใจเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยนอกจากจะหายากแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นตัววินเทจเนาะก็ยังจะราคาขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ ใครยังไม่มีถือว่าพลาดมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่คุณลูกเชื่อว่ามันใช้คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับสายแบกหรือ รือแบบอะไรต่างๆนานานะคะ แล้วสะพายสวยเข้าได้กับทุกชุดเนาะที่สำคัญนะคะ ความทนทานความแข็งแรงของน้องเขาเนี่ยนะคะ ถือว่ายืนหนึ่งเลยนะคะ จะบอกว่าโมเดลของที่ recall ออกมาใหม่เนี่ยกับรุ่นวินเทจเนี่ยไม่ต่างกันเลย ขนาดไม่ต่างกันมากเลยนะคะ จะเป็นโมเดลรุ่นใหม่เนาะก็คือจะมีสายแถบตรงนี้นะคะ ขึ้นมาเนาะแล้วก็ด้านหลังจะเป็นสายแถบยาวถึงตรงนี้เลยนะคะ แค่นั้นเองแต่ว่าความสวยความใช้งาน ความครบ ความจบก็คือเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ ใครที่ยังลังเลอยู่นะ ห้ามช้านะคะ จะบอกว่าห้ามช้า ยิ่งตัดสินใจช้ายิ่งได้ของแพงนะคะ ใครตัดสินใจก่อนสวยก่อนใช้ก่อนนะคะ ตัวนี้เนาะที่แนะนำนะคะคือ LV Cite หรือ LV City นะคะไซส์ เอ็ม เอ็ม ใครยังไม่มีนะคะ หรือว่าใครอยากได้เนาะก็เข้าไปติดตามที่เพจของเราได้เลยนะคะ เพจ Facebook คุณลูก House นะคะ ภาษาไทยเนาะแล้วก็ IG ค่ะ คุณลูก dot vintage house นะคะ เข้าไปติดตามกระเป๋าแบรนด์เนมวินเทจหรือว่าเป็น new model นะคะ ทุกๆรุ่นได้เลย รับรองว่าราคาสบายกระเป๋ามากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ๋อ ที่สำคัญ เธออย่าเพิ่งทักฉันว่าฉันอ้วนนะ ตอนนี้ฉันมีครรภ์นะคะ ท้องอยู่นะคะ ได้หกเดือนแล้วเนาะ ก็เลยจะแบบว่าไม่ค่อยได้มาอัปเดตอะไรมากมายนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกระเป๋าวินเทจนะคะ ทั้ง New Model ทั้งรุ่นใหม่ๆ หรือว่าตอนนี้รุ่นไหนแบบไหนมาแรงนะคะ หรือว่าเป็นกระเป๋าในกระแสหรือกระเป๋าใบไหนที่ทุกคนต้องควรมีนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย